กลับมาเลย
มีโทรศัพท์เข้าเลย
โทรศัพท์เข้าเลย
ดูเบอร์
อ่าดูเบอร์
จำเบอร์ได้ไหมจำเบอร์ได้เบอร์ที่เข้ามาคือเบอร์อะไร
เบอร์เบอร์นั้นเขาก็บล็อกไปแล้วแต่ว่า
เอาไปแล้ว ไม่ได้เก็บไว้เหรอเบอร์นั้น
เบอร์เบอร์แรกไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บ
แต่เบอร์เมื่อคืนวันที่หนึ่งเก็บ
เอาละโทรมาแล้วยังไงต่อพอรับสาย
โทรมารับสายตอนนั้นก็ตกใจอยู่ ก็ยังไม่ได้กดไอ้บันทึกเสียง
อืม
ก็คุยทีนี้พอนึกได้ก็กดบันทึกเสียง
อืมอืมแล้วยังไงต่อ
บันทึกเสียงก็จนแบบเขาเหมือนเขาสำเร็จคงให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อขอคุยลักษณะขอสำเร็จความใคร่
อ่า จะมีคลิปให้ฟัง
อืม
อันนี้คลิปแรกแล้วเนี่ย
ความตัวเองอยู่ ฮะ เห็นหน้าตัวเองเนี่ย เออลูกจิตก็มีเนาะ เห็นตัวเองเนี่ย วันนี้ไอ้มองตัวเองอยู่เห็นตัวเองเนี่ย อยู่ไหนนี่ ก็ถึงว่าให้ฟัง ไปฟังนะ เอออ่ะจะฟัง
แล้วก็เป็นห่วงพี่สาวด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีบ่อยมากเลยแกก็จะส่งมาให้ดูบ่อยมากเลยว่า
ครับ อืม
เอ่อผู้ชายประเภทนี้ อันตรายค่ะ
อืม
ถ้าผู้หญิงเจอแบบนี้มันมันมีโอกาสมันเสี่ยงมันเยอะอะค่ะ
ครับ อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างไหม
ก็ให้มาตรวจสอบให้มา ดูความประพฤติดูว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหน ถ้าเกิดเข้าไปทำกับคนอื่นแล้วมันเกิดไม่ใช่เกิดปัญหาแบบคลิปแค่นี้มันเกิดอาจจะแบบมากไปกว่านี้น่ะ ผู้หญิงทุกคนมันอันตรายอะค่ะ
แจ้งความแล้วมันจะ คืบหน้าไปถึงไหนเราก็ อย่างอย่างพูดได้ง่ายแล้วมันก็เหมือนจะเราแบบมันเดี๋ยวก็จะนู่นนี่นั่น
ครับ
ก็เลย อยากจะให้อ่าตรงนี้ตีแผ่ ให้สักหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วยังกลัวไหมตอนนี้
รู้สึกว่า <laughs> ไปไหนก็ ปกติตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะไปไหนถามว่ากลัวไหม
อืม
มันก็จะตื่นนอนมาเวลาช่วงที่เขาโทรมาพอดีค่ะมันจะตื่นสาย
อืม อือฮึ
ช่วงตีสองกว่าเพราะว่า ตีสองกว่ามันมันเคยตื่นเนาะแบบมันตื่นแล้วมันตระหนก
ครับ
เมื่อคืนก็ตื่นอีกก็เลยก็เลยหลับต่อ
อืม
หลับต่อตอนตีสามกว่าค่ะ
จากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฮะ มี เพื่อนฝูง มีญาติๆโทรมาสอบถามยังไงบ้างไหมฮะ เป็นห่วงเป็นใยเราไหม
ก็ ก็ก็มีค่ะเพื่อนก็บอกไปแจ้งความอะไรเงี้ย
อืม
ก็อย่าไปคุยกับมันอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาจะเปลี่ยนเบอร์มาเรื่อยนะ
อืม
ไม่ใช่เบอร์เดิมลองใครก็ลองกลับโทรแบบโทรโทรกลับไป
ครับ
ก็ไม่ติด
ครับ
เออให้ลูกสาวเขา พิมพ์เบอร์เข้าไปจะรู้ว่าเบอร์นี้เป็นของใครซื้อแต่เป็นรูปผู้หญิงอะค่ะคิดว่าเขาคงไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ อืม ครับ
ไม่ไม่ใช่รูปผู้ชาย
อืม
มันจะมีการเช็คได้ว่าเบอร์นี้ เป็นใครเป็นคนซื้ออะค่ะ
ครับ ในรอบๆตัวเราเนี่ยเราคิดว่าผู้ชายที่เรารู้จักเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดมันมันน่าจะมีส่วนน้ำเสียงการพูดการคุย
มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่งาน ตอนที่ว่าไปงานอ่ะ
ครับ
ค่ะ ไปงานศพที่ว่าเนี่ย คนเยอะ
อ่า
แล้วจะมีญาติ คิดว่าญาติญาติทาง ญาติทางลูก ลูกสาวเขาซึ่งเขา เขาได้ได้ได้เคยทางต่างจังหวัดหน่อยเพราะสำเนียงนี่มันไม่ใช่สำเนียงว่านเราอยู่แล้วอะ
อืม
สำเนียงพูดออกเหน่อๆค่ะ
อ๋อ ครับ